กองทัพภาคสองขอความร่วมมือนะเธอ งดไลฟ์ งดการถ่ายคลิปเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์การเคลื่อนพลของกองทัพนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวฉันขึ้นนะจ๊ะ ประกาศจาก เอ่อ กองทัพภาคที่สอง ขอความร่วมมือประชาชนงดบันทึกภาพ การถ่ายภาพโพสต์หรือว่าเผยแพร่การปฏิบัติงานของกองทัพนะจ๊ะ ตามที่ได้เกิดความขัดแย้งระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาบริเวณชายแดนไทยเขมรนะจ๊ะ ไทยกัมพูชาที่น้ำยืนเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาขออ่านคร่าวๆนะ กองทัพภาคที่สองขอความร่วมมือประชาชนงดเว้นการถ่ายภาพเผยแพร่หรือแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์เส้นทางปฏิบัติการจุดยุทธศาสตร์และก็ความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความสับสนตื่นตระหนกสื่อสารข้อมูลไม่ถูกต้องหรืออาจจะตกเป็นเอ่อเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีได้ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ของทหารว่าจะป้องกันการลุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนไทยอย่างเต็มที่และตอบตอบโต้ตามกรอบที่ควรปฏิบัติเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยของชาติและความสนุกสงบสุขของประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดน ทั้งนี้ขอให้ติดตามข่าวสารข้อมูลจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหรือส่วนราชการด้านความมั่นคงเพื่อรับทราบนะข่าวสารและก็ความร่วมมืองดเว้นการนำเสนอตีพิมพ์หรือแพร่กระจายข้อมูลเนี่ยที่จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศชุดนี้นะเธอเธองดนะจ๊ะห้ามถ่ายรูปถ่ายภาพการเคลื่อนที่กับกำลังพลนะของของเราถ้าหากว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะแบบช่วยทหารหรือว่าแบบให้กำลังใจทหารช่วงนี้เนี่ยเธอก็สามารถที่จะโพสต์แล้วก็ให้กำลังใจไปเลยโพสต์รูปตัวเองนะในการที่จะให้กำลังใจเนี่ยแล้วก็คือการที่เราเนี่ยไปโพสต์คลิปหรือว่าการเคลื่อนไหวกำลังพลจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้รู้พิกัดรู้ตำแหน่งประเมินสถานการณ์ได้อะไรแบบเนี้ยไม่ดีเป็นการสุ่มเสี่ยงดังนั้นอย่างงดงดแล้วก็อย่าโพสต์อะไรลงโซเชียลนะเธอช่วงเนี้ยคือให้เหตุการณ์แล้วเสร็จไปก่อนถ้าทหารผ่านหน้าบ้านเรานะเราก็โบกธงเราก็บอกว่าขอให้ทหารนี่สู้ๆแล้วก็เอออย่าถอนกำลังแล้วก็อย่าถอยนะเราต้องสู้กันแล้วส่วนผู้ชายไทยที่เป็นทหารรวมไปถึงกำลังพลสำรองก็เตรียมตัวเผื่อกองทัพเรียกนะเราก็ต้องรักษาอธิปไตยแล้วก็การลุกล้ำแล้วเราก็มีหน้าที่ในการประณามเขมรผ่านโซเชียลว่าเราไม่ได้เป็นผู้ลุกล้ำอธิปไตยของเขมรเราไม่ได้เป็นผู้ลุกรานเราสิถูกเขมรรังแกมาโดยตลอดเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเราให้ข้าวให้น้ำเขมรกินให้ขนข้าวไปเป็นกระสอบเขมรน่ะมาลุกล้ำอธิปไตยเราโดยไปเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนจากไหนไม่รู้ซึ่งเราอยู่กันมาช้านานแล้วมีโฉนดตาคุดทุกประการเขมรจะมาลุกล้ำแล้วเอาที่ดินที่นาเราไปไม่ได้ช่วงนี้เราก็ต้องช่วยเหลือกันนะจ๊ะในการที่จะบอกประกาศประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าเขมรเนี่ยจะมาเคลมแผ่นดินไทยแล้วทุกคนก็ต้องเฝ้าบ้านนะจ๊ะแล้วก็คอยระแวดระวังกันนะ เขมรบอกไม่บุก ไม่บุก ไม่บุก ไม่ต้องการบุกรุก ฉันไม่เคยเชื่ออะไรเขมรเลย วันนี้พูดอย่าง มะรืนพูดอีกอย่าง ไปถามคนสระแก้วไปเขาจะมีคำสอนลูกไว้ว่า อย่าหันหลังให้เขมร อย่าเชื่อใจเขมร แล้วก็อย่าอยู่กับเขมรตอนค่ำ เพราะว่ามันจะอาจจะดักทำร้ายเราได้นะจ๊ะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทหารไทยสู้ๆค่ะ ทหารไทยไม่ถอย คนไทยก็ไม่ถอยค่ะ เราจะสู้ด้วยกันนะคะ